นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์สรุปผลงานในรอบ 1 ปี มีจำนวนถึง 16 ผลงานที่ได้รับคะแนนติดอยู่ในระดับความน่าพอใจ ถ้าจะให้หยิบยกเป็นตัวอย่างต้องผลงานชิ้นนี้เลยค่ะ เพราะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี นั่นก็คือโครงการประกันรายได้พืชเกษตร 5 ชนิด ซึ่งประกอบไปด้วยข้าว มันสำปะหลัง ยางพารา ปาล์มน้ำมัน และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ผลสัมฤทธิ์จากโครงการนี้นะคะ รับรู้ได้ภายใน 5 เดือน สามารถจ่ายเงินประกันรายได้ให้กับเกษตรกรกว่า 7,200,000 ครัวเรือน คิดเป็นเงินกว่า 71,000 ล้านบาท นอกจากนี้นะคะก็ยังได้ผนึกความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน โดยจัดตั้งกรอ.พาณิชย์เป็นครั้งแรก เพื่อผลักดันการส่งออกและการทำงานที่ใกล้ชิดมากขึ้น การปรับเปลี่ยนบทบาททูตพาณิชย์เป็นเซลแมนประเทศ และการส่งเสริมการค้าชายแดน ลดอุปสรรค อำนวยความสะดวกในการเปิดด่าน และที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือเร่งแก้ปัญหาปากท้องประชาชน ลดราคาสินค้า 5 ล็อต บรรเทาค่าครองชีพประชาชนจากผลกระทบสถานการณ์โควิด-19